เพิ่งตื่นครับข้าวยังไม่ได้กินเลยตอนนี้หิวมาก
ปกติตั้มนี่มาเปิดร้านที่นี่กี่โมง
ก็เริ่มตอนนี้ก็ บางครั้งก็บ่ายบางครั้งก็มาเร็วอะ ส่วนมากจะอยู่ที่บ่ายครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง
ครับผม
อืม
ถ้าย้อนกลับไปได้จริงๆก็คือตอน ที่ได้แชมป์อยู่หนองบัวมาตอนนั้น
อืม
ตั้มอยากจะบอกว่าให้เพื่อนว่าอย่าเหลืองแบบอย่า
อืม
ตื่นเต้นกับตรงจุดนั้นมาก
อืม อืม
คือเพื่อนตอนนั้นเนี่ยน้องมันไม่เคยได้ม.4
อืม
มันเหมือนกับมันเป็นแบบว่ามันตื่นเต้นได้ที่หนึ่งใช่ไหมล่ะคนไม่เคยได้มันได้มา
อืม อืม
ที่หนึ่งตอนนั้นไม่ใช่ที่หนึ่งที่ว่าดีที่สุดสำหรับชีวิตนะ
อืม
มันเป็นที่หนึ่งแค่ชั่ววูบวันต่อมาเขาก็ลืมเราแล้ว
อืม
ถูกไหม
ถูก
ลืมเราแล้ว ลืมเราเลยแค่ที่หนึ่งแค่ตรงนั้นลืมแล้ว
อืม
มันไม่ใช่คำว่าออกอัลบั้มนะออกอัลบั้มคือ อย่างน้อยเรายังมีอัลบั้มเราวางอยู่ตรงแผงอยู่มันไม่ได้ลืมไงแล้วคนเดินผ่านก็ยังเห็นอยู่ว่าเราออกอัลบั้มแต่นี่แค่ที่หนึ่ง รู้อยู่แค่คนแค่ไม่กี่ร้อยคนเองถูกไหมไม่ได้รู้ทั้งจังหวัดนี่รู้ทั้งประเทศไม่ได้รู้ไงคือรู้แค่นั้น
อืม
คือกลับมาดีใจกินเหล้าฉลองเมาเงินหมดวันต่อไปทำอะไรซ้อมเฮ้ยเดี๋ยวค่อยซ้อมดีกว่า เห็นไหมเริ่มเปลี่ยนแล้ว แต่ย้อนกลับไปคืออยากจะบอกเพื่อนว่าตรงจุดนั้นน่ะลืมคิดเลิกคิดเลยคือ ที่หนึ่งคือเลิกคิดไปเลยแล้วกลับมาทำสิ่งที่เราทำทุกวันก่อนได้ที่หนึ่งน่ะเราทำยังไงอยู่ถูกไหม ก็เหมือนกับนักฟุตบอลที่ได้แชมป์ แล้วโค้ชจะชอบบอกว่า สิ่งที่ผ่านมาคือได้แชมป์ไปลืมทิ้งให้หมด ลืมให้หมดแล้วทำจุดวันนี้ให้ดีที่สุดถูกไหม ลืมไปเลยได้แชมป์อะไรมาลืมให้หมดอย่าไปเหลืองตัวความสำเร็จมากเกินไป จะทำให้เราเหลืองเหมือนกับเราได้แชมป์มาเฮ้ยกูเก่งกว่ามึงว่ะมึงได้ไหมมึงเล่นดีกูได้ว่ะไม่ใช่ มึงสู้กูได้ไหมล่ะกูได้ที่หนึ่งมา มึงซ้อมมากี่ปีแหมไม่ถูก ได้ที่หนึ่งมาแค่รู้10 20คนรู้30คนรู้ไม่เท่ากับที่เราออกอัลบั้มเป็นพันๆคนเป็นล้านๆคนรู้
อืม
สิ่งที่เราดังใช่ไหมล่ะ
อืม
พ่อแม่เราเห็นเราได้มา
แล้ว อืม
ที่หนึ่งพ่อแม่ดีใจวันต่อมาพ่อแม่ชมไหมไม่ชม
อืม
แต่ถ้าเราดังขึ้นมาหรือออกเทปขึ้นมา ไม่ใช่พ่อแม่ชมทุกคนจะชมว่าเราทำได้จริงๆ
อืม
จะยอมรับในตัวเราไง เลือกนานมากครับตอนนี้ เกือบครึ่งชั่วโมงเลย มีสติ ไม่ซื้อสักทีครับน่าเบื่อ ใส่หน้าร้อนพี่พรุ่งนี้ครับมันไม่ร้อนครับพี่
ขามันหนา
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นผ้าไอ้ ตัวนี้ใส่เที่ยวทะเลอ่ะพี่ ครับ ตอนทำไปมันก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วคิดในใจโอ้ไงวะอยากเลิกขายนะ
อืม
ใจเนี่ยอยากเลิกมากเลยช่วง2-3 วันนี้
อืม
แม่งเอ้ยพอเลิกไปแล้วกูไปทำอะไรกูจะไปนอนอยู่บ้านเหรอวะ
อืม
นอนอยู่บ้านตื่นมาเตะบอลมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะ
อืม
ก็เลย ดีกว่าเรา ไปอยู่บ้านแล้วให้ ลกหูลกตาครอบครัวอย่างนี้
อืม
ที่เราทำนี่เราก็อย่างน้อยเราแบ่งมาภาระค่าน้ำค่าไฟพ่อแม่ใช่ไหม
อืม
ถูกไหมล่ะค่าน้ำค่าไฟพ่อแม่ เรายังพอจ่ายได้
อืม
คือรับผิดชอบน้องได้อย่างนี้นะ
อืม
แม่น่ะนี่ยังไงก็ได้กินไงก็ได้วันวันหนึ่ง
อืม
อย่างน้อยต้องก็ไม่ได้ไปขอเงินแม่ว่าแม่อยากไปซื้อ ข้าวซื้อบุหรี่อย่างนี้ต้องก็ต้องซื้อเอง
อืม
รับเองใช่ไหมล่ะ
ความฝันอยากออกเทปนี้ ยังเหมือนเดิมนะยังเหมือนเดิมมันน่าจะเป็นความฝันของนักดนตรีทุกคนแหละ ว่าถ้ามาถึง จุดจุดหนึ่งแล้วก็อยากจะมีมันดังไม่ดังมันก็อีกเรื่องนะแต่ว่า ถ้าได้ออกมันก็ดีอ่ะ
กูอาจจะแบบว่าทำงานไปด้วยทำเพลงไปด้วยได้แต่กูแค่อยากจะรีบทำไม่เฉย ให้มันเสร็จให้มันออกมากูอยากจะมีอัลบั้มเนี่ย ไม่ใช่อัลบั้มรวมอ่ะอยากจะมีอัลบั้มเนี่ยของกูนะ ถ่ายมี MV กูนะ อะไรเงี้ย
อยากให้เพลง กูไม่จำเป็นต้องออกก็ได้ว่ะแต่กูอยากให้เพลงที่กูทำมามันเข้าถึงทุกคนแบบให้ทุกคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เริ่มมีบ้างนะเว้ยกูไม่จำเป็นต้องดังต้องแบบรู้จักพี่คะขอถ่ายรูปหน่อยหนูจำพี่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ไม่จำเป็นเว้ยกูแค่ อยากให้เพลงกูเขารู้จักอะไรเพลงที่ว่ากูทำแบบตั้งใจทำ
อืม
เออ
เรื่องอนาคตสำหรับ สมมุติว่าอีก10 ปีข้างหน้าอย่างเงี้ย ตอนนี้ที่ทำอยู่ที่กำลังคิดแล้วก็ทำอยู่คือเก็บให้ได้เยอะๆเก็บเราช่วงนี้เราโกยได้เราขาดเรื่องการศึกษาไปเรา อีกอย่างอาชีพนี้มันก็ไม่แน่นอนใช่ไหม ก็เลย ตอนนี้ก็เก็บแล้วก็ อยากสร้างตัวอยากมีธุรกิจส่วนตัว ว่าจะทำอะไรไปด้วยเผื่อวันหนึ่งเราไม่ได้ทำอย่างนี้แล้ว
ขั้นต่อไป กูว่ากูตอนนี้กูมีความสุขกับ ไม่ว่ะยังไงก็ได้อะกูอยากเล่นดนตรีต่อไปอะเออยังไงก็
เออ แล้ว
ไม่รู้อะแต่งงานกับดนตรีนั่นแหละเพื่อน ก็ดีนะมึงที่กู ภาระกูก็คือต้องเลี้ยงแม่กู พ่อกู
อืม
ก็กูลูกชายคนเดียวอะเออ
อืม
ก็ กูก็ต้องเลี้ยงแม่กูอะถ้าจบมาแต่ กูอยากหางานที่มันมั่นคงอย่างนี้แล้วดนตรีเป็นงานอดิเรกรายได้เสริมก็ได้แต่กูอยากเอาอะไรที่มันมั่นคงกับ แม่กู
ถ้าในใจจริงๆถ้ามีเงินจริงๆอยากทำห้องซ้อมห้องอัดเสียงเป็นของตัวเองด้วยอยากมีเครื่องอ่ะ ปรับเสียงอยากเรียนพวกนี้นะอยากรู้ว่าพวกแต่มันยากเขาบอกมันยากมันยากมาก แต่อยากมีห้องซ้อมอ่ะพูดง่ายๆอยากเปิดห้องซ้อม
ความกระตือรือร้นความอยากที่จะมีอยากที่จะทำ ถามว่ามันต่างจากเด็กคนอื่นไหมไม่ต่างแต่ว่าเขาพิสูจน์ให้เห็นตลอดว่าเฮ้ยผมต้องการที่จะไปในจุดนั้น จากวันนี้พี่เชื่อผมไหม พวกผมเลยแบบ กูเชื่อมึงละ โอเคงั้นเรามาทำด้วยกันก็เลยเลือกก๊อฟ แต่คนอื่นเขาจะทำแบบว่า คุณเชื่อผมไหมแล้วไหนล่ะก็แค่นั้นจบแต่ก๊อฟมีก๊อฟพิสูจน์ให้เห็นครับ
สิ่งที่พี่เห็นว่าก๊อฟพิสูจน์คืออะไรครับ
ความพยายาม การทำความเข้าใจ ก๊อฟจะพยายามแบบว่าพี่สิ่งนั้นผมไม่เข้าใจสิ่งนี้ผมไม่เข้าใจพี่อันนั้นคืออะไรอันนี้คืออะไรพี่อย่างนั้นคืออะไรอย่างนี้คืออะไรจะคอยถามตลอดก็ต้องอธิบายคอยบอกคอยบอกคอยบอกจนแบบเฮ้ยมึงไม่เข้าใจเหรอมึงอย่างนั้นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยอธิบายกันคุยกัน
พี่ว่าความฝันของก๊อฟเนี่ยจนเขาแบบฝันว่าวันหนึ่งเขาอยากเข้ามาเข้าในแก๊งสเตอร์ของพี่เนี่ย จนวันนี้เขามาเข้าได้แล้วพี่ประทับใจอะไรในตัวเขาบ้างไหมครับ
ยังครับ
ยัง
จนวันหนึ่งที่มันยืนด้วยขาตัวเองแล้วประทับใจพี่ถึงจะบอกว่า เนี่ยแหละคือวันที่กูประทับใจในตัวมึง
ฝากอัลบั้มด้วยครับ ปลายปีนี้น่าจะเจออัลบั้มเต็มของเราของเขากันสองคนมังคีบอล ยังไงหาซื้อได้แน่นอนครับ
เราเสียเวลากับมันมาพอสมควร ถ้าเราจะหยุด แล้วทั้งหมดที่ทำมามันก็สูญเปล่า มันเป็นสิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เราทำได้ ก็เลย ทำมันให้ดีที่สุด และอีกอย่างนึงก็คิดว่า ถ้าเราทำดี ถ้าเรา คิดดีทำดีอ่ะ แล้วก็แบบว่า มันต้องทำให้เราประสบความสำเร็จบ้างในจุดจุดหนึ่งไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งพยายามคิดว่าเวลาเราล้มอะอย่าไปท้อพยายามต้องลุกขึ้นมาแบบว่า เราทำได้อะเราทำมาได้จุดจุดหนึ่งแล้วคนอื่นลำบากกว่าเราคนอื่นเขา ไม่ได้ มาขนาดเราก็เยอะแยะ เราก็เลยต้อง ลุกขึ้นแล้วก็ทำในสิ่งที่เอ้ยเราถนัดนะเว้ยไม่ใช่ว่าเรา ไปพยายามเรียนฝึกฝนขวนขวายเรามีพรสวรรค์ใช้ให้เกิดประโยชน์ดิ